สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History the Channel Tier List รายการที่เราจะชวนแขกรับเชิญมาช่วยกันจัด Tier List สิ่งต่างๆใน Pop Culture นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณขิมอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ขิมจากเพจ Man on Film นะคะเพจที่พูดเรื่องหนังเนาะแต่หลังๆก็เริ่มไม่หนังเท่าไหร่แล้ว กระจายไป pop culture ไปสังคมอะไรเรื่อยเปื่อยนะคะ แต่ว่าก็ปวารณาตัวเป็นแฟนคลับ Taylor Swift มานานพอสมควร ก็เลยเป็นเกียรติมากที่พี่พานุชวนมาจัดอีกครั้ง เพราะว่าครั้งที่แล้วคือแบบดู chaos มาก ดูไม่รู้ว่าแบบทำไมถึงมีคนดูเยอะ
อือฮึนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดลำดับ
ครับ
tier list เพลงจากอัลบั้มใหม่ของ Taylor Swift กัน ชื่ออัลบั้มอะไรนะ
Midnight ค่ะ
นะครับ โดยเราจะเลือกมาทั้งหมด 13 เพลงนะครับ แล้วก็ tier list เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ S ที่เป็นลำดับสูงสุด แล้วก็ลงลงมาก็คือ A B แล้วก็ C อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของเราสองคนเนาะ
ใช
ถึงแม้ว่าเพลงที่คุณชอบมาก
่
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้จัดอันดับดีนัก หรืออะไรยังไงก็อย่าเพิ่งท้อหรืออะไรนะครับ เราก็สามารถมาแลกเปลี่ยน ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย
อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโกรธ
ใช่ครับใช่ครับนะครับ ก็มาเราจะเริ่มจากลำดับเพลงในอัลบั้มเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเริ่มจากเพลง
ครับ
Lavender Haze ก่อนเลยเพลงนี้ขิมให้อะไรครับ
ให้ C
ให้ C พี่ให้ A แต่ก็เป็น A แบบล่างๆเนาะทำไมขิมให้ C ครับ
เปิด track ด้วย C เปิดอัลบั้มด้วย track แบบว่าเอา C ไปเลย ขิมไม่ค่อยความชอบเท่าไหร่กับเพลงที่มันโทนแบบเนี้ยค่ะ
อืมโทนคือ
เสียงสูง
อืมเข้าใจเข้าใจ
แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงรักที่น่ารักนะพี่พานุรู้สึกไหม
รู้สึกรู้สึก
เขาบอกว่าเทเลอร์เขาบอกว่าได้คำว่า Lavender Haze เนี่ยเป็นศัพท์ที่ใช้อยู่ในยุค 1950 แล้วเขาดูซีรีส์
อืม
Mad Men แล้วไม่มีคำใช้ศัพท์นี้ขึ้นมาเป็นศัพท์ที่เวลาคุณบอกว่าคุณตกอยู่ใน
อ๋อ
Lavender Haze แปลว่าคุณกำลังตกอยู่ในความรักที่รุนแรง intense แล้วก็
อื มน่าสนใจน่าสนใจ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนกับชีวิตเขาเหมือนกันที่แบบพอมี relationship ที่ stable ประมาณหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่ใน Lavender Haze
Lavender Haze นะครับเป็นเพลงแรกของอัลบั้มแรกๆของอัลบั้มที่ฟังเลยแล้วก็เอาจริงไม่ถึงกับชอบมากแต่ว่าตอนนั้นอยากเอาใจช่วยอะเนาะแบบว่าเทเลอร์ออกอัลบั้มใหม่แบบแฟนๆเราก็ต้องแบบเฮ้ยแบบให้คะแนนขึ้นมานิดนึง
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังนิดนึงนะครับฉะนั้นก็รวมกัน A กับ C รวมกันก็เป็นtier B แล้วกันโอเคไหมครับ
ได้ไม่ติด
เพลงถัดมานะครับก็คือเพลง Maroon นะครับขิมให้
ให้ A
นะครับส่วนพี่เนี่ยตอนแรกที่จริงๆก่อนหน้านี้เคยซ้อมกับขิมคลิปนี้ไปทีหนึ่งแล้วตอนนั้นก็ให้แค่ B นะครับแต่ว่าพอฟังรู้ว่าขิมให้ A ก็เลยลองไปฟังใหม่อีกรอบก็อ่ะขึ้นมาเป็น A ก็ได้นะครับส่วนตัวอันนี้ก็คือรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ทำนองเนี่ยอาจจะไม่ใช่แนวพี่เท่าไหร่แต่ว่าเนื้อมันดีเนาะพอมาฟังดีพอมาฟังดีๆเนี่ยนะครับ
มันเป็นหลายเฉดของสีแดงมากเลย แล้วอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าเทเลอร์ก็เคยออกอัลบั้ม Red มาแล้วปี 2012 แล้วก็
อืม
re-record ไปแล้ว
อือหือ
มันก็เป็นสีแดงแบบ
อ่ะ re-record แล้วเหรอ Red
Red re-record ไปเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อน่าสนใจน่าสนใจ
เป็นแดงเฉดหนึ่งแล้วกันเนาะ Red
อือหือ
แล้วพอเป็นเพลงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นสีแดงที่หลากหลายที่ซับซ้อนกว่า มันมีทั้งสีแดงแบบเบอร์กันดีไวน์
Scarlet เนาะ
blood รวมถึงแบบ
อืม
มา Rubies ก็ใช้คือมันเป็นทับทิมสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า
อืม
เออเป็นเพลงที่แต่งมาฉลาดอะดูละเมียดมาก
ใช่ใช่ คือท่อนฮุกของมันเนี่ยมันไม่ได้บอกอารมณ์ความรู้สึกเลยเนาะเหมือนแบบบรรยายฉากอย่างเดียวว่าแบบอยู่ไปเห็นท้องฟ้าสีแดงหรือเห็นอะไรแต่ว่าในการบรรยายฉากเนี่ยอยู่ดีๆแบบตัวอารมณ์ของเพลงเนี่ยมันก็มาด้วยนะครับก็รู้สึกว่าเออคือยอมรับในเนื้อมันมากๆแล้วก็รู้สึกว่าคือนางก็แต่งเพลงได้ดีจริงๆแหละ
แล้วมันมีท่อนหนึ่งที่บอกว่า carnation you had thought were rose that's us
อือฮึ
โอ้โห คือเขียนได้ยังไงวะ
ใช่ใช่นึกออกนึกออกเลย
นึกออกใช่ไหมเนี่ยเป็นคนที่เขียนเพลงฉลาดแบบสวยอะ
อือฮึอือฮึใช่เลยนะครับ
เอา A ไปค่ะเทเลอร์
ฉันก็เป็น A ไปอันนี้เห็นด้วยเลยนะครับเพลงถัดมาก็คือเพลง Anti-Hero นะครับซึ่งเป็นเพลงแรกของอัลบั้มเลยไหมที่มันมี
อื ม
music
เป็นซิงเกิลแรกเลยค่ะ
นะครับ ซิงเกิลแรกที่มี music เลยนะครับก็พี่ให้ S
ขิมให้ S เหมือนกัน
นะครับก็ขอพูดก่อนละกันก็คือมันน่ารักอ่ะ <laughs> คือถ้าเกิดใครได้ดู music เนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันน่ารักมากๆนะครับมันก็จะมีลูกเล่นอะไรเต็มไปหมดแล้วก็ตัวเนื้อหามันก็ดีนะครับมันก็พูดถึง มันก็เป็นความเป็นเพลงสไตล์เทเลอร์แหละที่จะจิกกัดตัวเองว่าเหมือนกับคือในชีวิตของฉันเนี่ยฉันไม่ได้เล่นเป็นแบบฮีโรอีไม่ได้เล่นเป็นพระเอกนางเอกหรอกนะแต่เป็น anti-hero ก็คือคนที่ทางหนึ่งก็อดหมั่นไส้ตัวเองไม่ได้อะที่แบบทำไมฉันถึงทำให้ชีวิตของฉันมันวุ่นวายแบบนี้แต่ก็มีความอยากจะเอาใจช่วยอยู่ด้วย
คือขิมรู้สึกกับเพลงนี้มากๆ ตอนที่เขาประกาศ track แล้วก็อธิบายเนื้อเพลงว่าเออมันเป็นเพลงที่เขารู้สึก ซื่อตรงกับมันมากๆในการจะยอมรับว่ากู
อือฮึ
insecure กับชีวิตอะ
อืมอืม
แล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมารู้สึกราวกับไม่ได้ถูกทำให้เป็น person
อือฮึ
นี่มันรุนแรงสำหรับขิมมากนะค
อืมื
อมันไปเจออะไรมาไม่รู้แหละ
อือฮึ
แล้วสำหรับคนที่ดูหนังหรืออ่านวรรณกรรมอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าฮีโร่คือตัวละครที่พระเอกนางเอกเนาะมีความสมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อม
อือฮึ
let's say แบบ
อืม
ซูเปอร์แมน
ใช่ใช่ใช่
ที่เป็น ไม่มีบกพร่องอะ
อือฮึ
anti-hero มันคือตัวละครที่มีความบาปมากกว่ามีความผิดพลั้งมากกว่าเป็นมนุษย์มากกว่า
ใช่แต่คนดูก็จะรู้สึกอยากเชียร์เนาะ
ใช่เช่นแบบไอ้ตัวละคร อย่างใน Fight Club Mad Max อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คือมันเป็นพระเอกนางเอกที่ดูทุเรศทุรังประมาณหนึ่งแต่เราจะเอาใจช่วยมัน
<laughs> ใช่ใช่
แล้วสำหรับเทเลอร์อ่ะขิมรู้สึกว่าพอเพลงนี้ฟังไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าเออเขามีภาพความเป็น perfect ของตัวเองประมาณนึงแต่ว่า
อือฮึ มันไปไม่ถึงตรงนั้น
ไปไม่ถึงเราอาจจะต้องยอมรับว่าเออกูคงเป็น anti hero แหละคือไม่ได้ perfect แน่ๆแล้วมันมี
อืมอืมอืม
sense ของการยอมรับ ความจริงบางอย่างด้วยนะคือเวลาคุณดู
อืมอืม
MV คุณจะรู้สึกว่าตัวละครมันแบบ ตอนที่ตัว anti hero ปรากฏตัวมันจะมีความตกใจแบบเอ้ยนี่กูเหรออะไรเงี้ยแต่หลังๆมันมี
<laughs> อืม
sense ของการ เออ it's me
อ่าใช่ใช่เออใช่ใช่
just me แล้วยอมรับกันและกันเลยรู้สึกว่าเออว่ะมันเติบโตอ่ะเป็นเพลงที่โตและ
อืม อืมอืม
accept ตัวเองในความบกพร่องบางอย่าง
ใช่ครับ
ซึ่งมัน mature มากนะคะอะไรอย่างเงี้ยเรายอมรับมากเราชื่นชม
อ่าใช่ใช่ ขอเสริมนิดนึงคือเพลงเนี้ยแฟนชอบมากนะครับแล้วแฟนก็จะบอกว่าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่เออคือเวลาเห็นคนดังคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมาพูดอะไรที่มันแบบเรารู้สึกว่าเราก็เป็นเหมือนกันเนี่ยมันจะรู้สึกอินกว่าปกตินิดนึงว่าเออคุณก็เป็นมนุษย์เหมือนฉันนั่นแหละนะครับคือต่อให้
อืม แบบขนาดเทเลอร์เนาะ
เออใช่ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเพลงนี้ก็คงให้เกรด S ได้อย่าง
เอาเชียร์เอสไปเลย
แน่นอนนะครับทีนี้เพลงถัดมาก็คือ Snow on the Beach นะครับเพลงนี้น่าสนใจมากนะครับ
หัวเราะเหอะ
หนึ่งเลยก็คือมันเป็นเพลงที่มีแขกรับเชิญประจำอัลบั้มมาร้องนะครับก็คือลาน่าลาน่ามาร้องให้เพลงนี้พี่ให้
อ่า
S ขิมให้อะไรครับ
ให้บีขอโทษ
<laughs> นะครับต่างกันมากเลยคือ
อืม
ทำไมถึงให้ B ครับ
เทเลอร์เนี่ยเวลาเขาเชิญเพื่อนในวงการมาร่วมร้องเพลงเนี่ยบางครั้ง มันจะเบ้นเสียงจนหายไปเลยว่าแบบอยู่ตรงไหนเฮมก็เคยมาร้องเมื่ออัลบั้ม
ใช่ใช่
Evermore เนาะมาร่วมร้อง
อือหืออือหือ
ลาน่าก็ตกในชะตากรรมเดียวกันคือพี่โมนุตอนที่เขาประกาศว่าอ๋อเดี๋ยวเพลงนี้จะได้ลาน่าเดลเรย์มาร้องด้วยเนี่ย
เฮ้ยตื่นเต้นกันนะตอนนั้นตื่นเต้นกันมากโอ้โห
ทุกคนคือแบบก็ต้องแตกแบบว่าโอ๊ยตายแล้ว
เทเลอร์ลาน่า
เออ สักพักนึงเปิดเพลงมาไหนอะเสียงลาน่าอยู่ตรงไหนอะ
<laughs> ใช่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  ใช่ใช่คือฟังไม่ออกจริงคือส่วนตัวเนี่ยชอบนะครับแต่ก็รู้สึกว่าแบบมันใช้แขกรับเชิญไม่ค่อยคุ้มเลยอะเพราะว่าคือเราก็คือเรายิ่งจินตนาการออกคือเราอะชอบลาน่าอยู่บ้างอาจจะไม่ได้ชอบเท่าหลายคนนะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนลาน่าเนี่ยมาฟังมันก็โคตรผิดหวังเลยเนาะ
อืม ยืนเท้าเอวอะแบบไหนอะ
นะครับมันตรงไหนนะจริงๆแล้วพี่ยังไม่รู้เลย
แต่ว่า อยู่ท่อนฮุกยังได้อยู่ท่อนฮุกแล้วเบนเสียงไปด้วยกันค่ะแต่พอยที่น่าสนใจคือมันเป็นเพลงที่สวยมันว่าด้วยความรักที่แบบงดงามเหมือนหิมะตกลงบนชายหาดซึ่ง
อืม อืมอืม อ่าใช่ซึ่งตกยากจริงๆแล้ว
ขิ มก็ไม่เคยเห็นนะ
อืม
<laughs> เอออ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษคือแจ็คอันโทนอฟที่ produce อัลบั้ม Midnight เนี่ยคือก็เป็นคู่บุญกับเทเลอร์มานานแล้วเนาะ
อือหือ อืม
อันโทนอฟเองก็เคย produce ให้ลาน่ามา2อัลบั้มแล้วฉะนั้นมันเลยเป็นการร่วมงานของคนที่แบบ
อ่า
เข้าใจและเข้ามือกันได้อย่างดีทั้ง 3 คนก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ นะครับก็งั้นก็กลางๆเป็น A แล้วกันนะครับ
ได้ได้
โอเคนะครับเพลงถัดมาก็คือเพลง You Are On Your Own Kid เพลงนี้กลางๆให้ B
ให้ B เหมือนกัน
นะครับเป็นเพลงที่ฟังสนุกแหละคือทำนองมันจะแบบจึกจักจึกจักนิดนึงก็คือฟังได้แต่ก็ส่วนตัวก็รู้สึกมันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น
อ่า ขิมว่ามันเหมือน track ที่เอาไว้ประกอบในเพลงในหนังวัยรุ่นนะคะหนัง
อื ม
rom-com หนัง Coming of Age คือ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
สิ่งที่ตอนที่ฟังครั้งแรกเราจะไม่รู้สึกว่ามันพิเศษมากแต่พออ่านเนื้อเพลงมันเหมือนมันอธิบายความเป็นวัยรุ่นเซ่อๆสับสนสักคนได้ดีแบบเขารักเราไหมนะเราไปนั่งเด็กเก็บอะไรเด็ดกลีบดอกไม้แบบรักไม่รักรักไม่รักกันดีกว่าหรือแบบอยากเป็น
อืม อื ม อ่าใช่ใช่ใช่ อืมอืม
someone
อืมอืม
อยากโดดเด่นในสายตาเธอบ้างเพื่อจะพบว่าอ๋อเธอไม่ได้แคร์อะไรกูเลย
อืมอยากโตเนาะมันเป็นเพลงของแบบวัยรุ่นที่อยากจะเติบโตขึ้นมา
แล้วเราไม่ได้พิเศษขนาดนั้น อยากไปให้ไกลจากที่ตรงนี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าอนาคตเราอยู่ไหนแบบมันมีท่อนนึงที่เหมือนทำนองว่าเออเพิ่งมารู้ว่าความฝันที่ฉันมีมันไม่ได้พิเศษอะไรเลยมันไม่ได้แรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าคนที่พูดเนี่ยมันโตแล้วไงมันแค่มองย้อนกลับไปเฉยๆอืม
ใช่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 อืมคือก็ฟังได้ครับเป็นเพลงสนุกแต่ว่าก็คงให้แค่ B แล้วกันนะครับเพลงถัดมาก็คือ
ครับ
Midnight Rain เพลงนี้พี่ให้ C
ให้ B กลางๆ
นะครับคือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าคืออัลบั้มมันชื่อ Midnight อะเนาะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม ง้างแล้วสิ
เฮ้ยเพลงเนี้ยงางแล้วใช่ใช่ต้องเป็นเพลงเด็ดแน่แต่มันก็ไม่ได้เด็ดขนาดนั้นก็เลยแบบถูกหักคะแนนก็เลยคงให้ได้แค่ C จริง
<laughs> เป็นเสมือนภาคต่อของ Champagne Problem จาก Evermore
ๆอืมใช่ซึ่งเพลงนั้นนะชอบมากซึ่งเพลงนั้นนะเราสองคนชอบมากเลย
เหมือนกันเหมือนกัน ติดให้ S แล้วมั้ง rank S
ใช่ ใช่เพลงนั้นให้ S เลย
คือมันว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ที่ไปไม่รอดแต่ว่าไม่ได้เกลียดกันพี่นุ้นึกออกไหม
อืมอืมนึกออกครับ
ขิมชอบที่ว่า มันมีความ cinematic บางอย่างมันพูดถึงคู่รักที่อยู่ในเมืองเล็กๆแล้วผู้ชายคือ
อืม อืม
he อ่ะ
อืม
ก็ be the same อยู่ในเมืองแบบนั้นต่อไปแต่ตัวละครผู้หญิงอ่ะรู้สึกว่าทะเยอทะยานอยากไปให้พ้นจากเมืองนี้
อืม
แล้วเขาเลยรู้สึกว่าเออผู้ชายมันดีแค่ไหนมันก็ตอบโจทย์สิ่งที่เราอยากได้ไม่ได้ไงเธอไม่ใช่เมืองใหญ่เธอไม่ใช่
อืมใช่ใช่ใช่
fame เธอไม่ใช่ความสำเร็จ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเลยต้องแยกจากกันไปเติบไปโต
อืมอืม
แล้วที่ชอบมากคือสุดท้ายอ่ะ มันก็บอกว่าผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่นึกถึงฉันแล้วแหละเว้นแต่ว่าตอนที่เขาเห็นฉันในทีวีซึ่งก็คงก็แปลว่าผู้หญิงประสบความสำเร็จ
ดังแล้ว
ขณะที่ผู้หญิงก็รู้สึกว่าเธอก็ไม่ได้อะไรกับเขาแล้วแต่จะนึกถึงก็เมื่อเห็น
อืม
ฝนตกยามเที่ยงคืนอะไรเงี้ยมันเออมัน
อืม
cinematic อะมันเล่าเป็นหนังได้อะ
ใช่ใช่เพลงเทเลอร์จะมีลักษณะนี้เนาะมันมักจะมีเนื้อเรื่องหรือเรารู้สึกว่าเธอเป็นตัวละครอะไรบางอย่าง
อืม
นะครับแต่ก็คงให้แค่
อ่ะ
C จริงๆแหละมันไม่ได้รวมกันก็เป็น B แล้วกัน
แล้วความพิเศษอย่างหนึ่งรู้ไหมอัลบั้มเนี้ยขิมมาสังเกตว่าเทเลอร์ใช้เสียงแปลงเยอะมากตั้งแต่ Lavender Haze Midnight Rain ก็ใช้
อืม อ่า ใช่ใช่เออสองเพลงนี้คล้ายๆกันอยู่
อืมอ่ะ
นะครับเป็น
Question ตอบเพลง
B โอเคไหมเพลงเมื่อกี้ B โอเคนี่เพลง
B B
Question พี่ให้ S เลยชอบที่สุดอัลบั้ม
S เหมือนกัน
นะครับก็อ่า คือเพลงเนี้ยมันเป็นจะเพลงมันจะมีความพูดถึงแฟนเก่านิดนึงแล้วก็หลายคนก็ตีความเนาะแบบว่า
เออ ตีกันเก่ง
ใช่ใช่คุณพี่แฮร์รี่กลับมาอีกแล้วนะครับก็นึกว่าแบบเหตุการณ์อะไรบางอย่างก็น่าจะพูดถึงแฮร์รี่สไตล์แหละแต่ส่วนตัวไม่ได้สนใจนะครับไม่ได้สนใจว่าพูดถึงใครแต่รู้สึกว่าคือโอเคแหละมันเป็นเพลงเย้ยแฟนเก่าแบบเนี้ยแฟนคนใหม่ของคุณเนี่ยแบบดีสู้ฉันได้ไหมคือฉันเนี่ยคือ
<laughs> อืมอืม
meteor strike ในชีวิตคุณเลยนะเป็นครั้งหนึ่งที่ผ่านเข้ามาแต่ขณะเดียวกันมันไม่ได้ bitter แฮะแล้วมันเย้ยแฟนเก่าแต่มันก็เย้ยแบบขำๆมากกว่าคือ
ไม่ได้เกลียดอ่ะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าอัลบั้มเนี้ยคืออย่างที่ขิมบอกอ่ะมันเป็นอัลบั้มของคนที่ มี solid relationship นิดนึงแล้วก็มองย้อนกลับไปแล้วก็ไม่ได้ขมขื่นทุกข์ตรมกับผู้ชายที่ผ่านมาในชีวิตแล้ว
มัน move on แล้วไหมนะเออ
ใช่ move on นะครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับครั้งหนึ่งที่เราเคยมีความรักกับคนคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไปกันไม่ได้แล้วแต่มันก็ขำๆเป็นความรู้สึกดีๆแล้วก็แบบว่ามาเย้ยกันย้อนหลังได้ว่าเฮ้ยคนใหม่ของเองอ่ะดีสู้ฉันไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอยากแย่งมาหรือไม่ได้รู้สึกเกลียดคือเป็นอารมณ์เป็นเพลงที่เออได้อารมณ์ดีนะครับนี่คือสาเหตุที่ให้
อืม
S เลยแล้วขิมแล้วครับ
ขิมให้ S เพราะทำนองเลยอะ
อืม
คืออย่างที่พี่มนุบอกว่ามันอาจจะพูดถึงความรักที่จบลงไปแล้วแต่ว่า ไม่ได้เกลียดแน่ๆยังไงก็ไม่เกลียด อาจจะขำๆด้วยนะมันเหมือนแบบการ
อืมอืม
look back ที่รู้สึกว่าเออ make fun กลับมาได้ประมาณนึง
อืมอืม
แล้วเขามีคนสังเกตว่าเป็นที่พี่มานุบอกเมื่อกี้เป็น Harry Styles หรือเปล่า เพราะว่าใช้คำว่า
อืม
I remember ด้วยเสียงแปลงอีกแล้ว
อ่า
จากเพลง Out of the Woods ซึ่งเขาก็ตีความมาจาก
อืมอืม
Harry Styles โดยตรงอะไรเงี้ยอ่ะก็เป็น
อืมอืมอืม
Easter egg
เป็นเกรดเนาะเกิดเผื่ออยากสนใจนะครับแต่ว่าก็
เออ
ถ้ายังไม่ได้ฟังอัลบั้มนี้แล้วอยากเริ่มฟังเพลงไหนอันนี้แนะนำเพลงนี้เลยละกันนี่ก็ขายนะครับเพลงถัดมาก็คือเพลง
นี่ขายอีกแล้ว
Bejeweled นะครับ C อ่ะเนาะ
สี่
นะครับคือเพลงนี้มี music นะครับเป็นเพลงหนึ่งในเพลงแรกๆที่มี music ซึ่ง
กำกับเองอีกแล้ว
เราก็แบบก็ตั้งง้างอะเนาะแบบตั้งตาเลยเฮ้ยมันต้องดีแหละถึงแบบว่ามี music ออกมาทำไมไม่เพราะเลยวะในความรู้สึก
ขิมว่าขิมมีปัญหากับเพลงนี้ตรงที่รสนิยมส่วนตัวอีกแล้วว่าเราไม่ชอบเสียงโท
อืมอืมแปลงสูงๆเนาะใช่
นสูงอะ แล้วคือถ้าคุณเคยดูหนังหรือดูอะไรก็ตามที่มันพยายามอธิบายฉากของส่องประกายแวววาวมันใช้เสียงกิ้งกิ้งแบบกุ้งกิ่งบางอย่างอะนี่ใช้ทั้งเพลงเลย3
อืมอืม
นาทีแล้วแม่ง
ใช่ใช่
กวนรบกวนหูมาก
แล้วก็คือ music เนี่ยคือแบบดาราดาราดังด้วยนะครับแต่ว่าแบบ cast มาลอร่าเดินใช่ไหม
เอาเราแล้วเดินมาทำไมก่อน
อ่าใช่แล้วมันก็จะแบบเอ๊ะมัน
แต่นางกำลังอยากมุ่งหน้าไปงานกำกับเหมือนกันนะเทเลอร์ดู
อ๋อเออเนอะเพราะดูอัลบั้มนี้ก็แบบ
กำกับเองเยอะแล้วก็เหมือนกำกับหนังส้งหนังสั้นอะไรของเขาอยู่
music เอง ใช่นะครับแต่ว่าก็เลยมันคือมันมี music เราก็คาดหวังแหละพอเพลงมันไม่ได้มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มันอาจจะเราอาจจะหวังสูงเกินไป
ดูไม่ติดหูด้วยสำหรับขิมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไม่ติดหูก็คงให้แค่ C แล้วกันนะครับกับเพลงนี้เพลงถัดมาคือเพลง Labyrinth นะครับพี่ให้ A
ให้บี
นะครับก็ มันไม่ได้ดีมากแต่มันน่ารักนะครับมันเป็นเพลงแบบว่าอ้ายตกหลุมรักอีกแล้วกูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีความรู้สึกบางอย่างที่มันเป็นมัน คือรู้สึกว่าตัวเธอโตโตเกินเพลงนี้ไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรคือแบบถ้าไม่คิดว่าเทเลอร์ร้องถ้าคิดว่าเป็นแบบนักร้องรุ่นใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งมาร้องถึงความแบบตกหลุมรักอีกแล้วกูอะไรเงี้ยมันก็พอจะอินอยู่บ้าง
จริง คือขิมกับพี่มานุเนี่ยเหมือนกันอย่างหนึ่งเราจะไม่ชอบเพลงที่ง่วงอะ
เออจริง
เพลงขี้เกียจขี้เกียจอะ
ใช่ใช่เพลงขี้เกียจ
ซึ่งไอ้เพลงเนี้ย
มันแอบขี้เกียจ
มีโอกาสจะเป็นแบบนั้นสูงมากแต่มันไม่เป็นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
ไอ้เสียง sound beat ที่แหลมๆขึ้นมาทั้งเพลงอะค่ะ
อ่าจริงจริงจริง
แฟนเพลง แฟนเพลงอะเอาไปแซวว่าเหมือนเสียงช้างร้อง โคตรใจร้ายเลยแต่ว่าโอเค
<laughs> ช้างเหรอเออน่าสนใจเดี๋ยวต้องไปฟังอีกรอบแล้ว
I agree <laughs> แต่เนี่ยแหละไอ้ sound นั้นอะทำให้เพลงมันไม่ง่วงแล้วมันก็กลายเป็นเพลงที่น่ารักมากๆอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม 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 นะครับงั้นก็ขอเป็น A แล้วกันเพลง Labyrinth นะครับเพลงถัดมาคือเพลง Karma นะครับ
อีสบิชจริงๆเลย
เออคิมให้
ขิมให้สี่
พี่ให้ S เลยนะครับอ่ะ
<laughs> ทำไมคะ
คิมอธิบายก่อนทำไมถึงให้ C ครับ
ตอนประกาศว่าเดี๋ยวจะมีเพลงชื่อ Karma นะคะคือแฟนเพลงทุกคนก็ต้องแตกเป็นรอบสองเพราะว่าอะไรเพราะว่าชื่อเพลงมันทำให้เรารู้สึกว่า
อืม มันต้องร้ายแน่นอนเออ
มันต้องดราม่ามันต้องดุมันต้องโกรธแน่นอนอ๋อโผล่มาเป็นแมว Karma คือแมว Karma คือ
อืม
my boyfriend อะไรอย่างงี้
อืมอืม
คือไม่ได้ไม่ชอบขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกว่ามันไม่ได้ติดหูเราเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าเนื้อเพลงน่าสนใจนะอ่ะพี่พานุอธิบายว่าทำไม
อืม ใช่ คืออันเนี้ยชอบคือชอบเพราะชอบเนื้อเลยนะครับ ก็คืออาจจะคล้ายๆกับ
อืมอืม
Maroon คือเป็นเพลงที่รู้สึกว่าชอบเนื้อมากกว่าชอบทำนอง เพราะว่าคืออย่างแบบฝรั่งเขาจะมีคำพูดนะ karma is the bitch ก็คือว่ากรรมเนี่ย คือจริงๆฝรั่งเนี่ยเขาไม่มีคอนเซปต์เรื่องกรรมไม่เหมือนคนไทยนะครับ มันเป็นคอนเซปต์ที่เขาแบบ import เข้ามา แล้วก็
อ๋อ
เราจะพูดกันว่า karma is the bitch ก็คือกรรมเนี่ยมันจะคอยมาตามล้างตามเช็ดคุณอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในเพลงนี้เทเลอร์พยายามบอกว่าเฮ้ยสำหรับฉันนะกรรมอ่ะเป็นลูกแมวมันไม่มาทำอะไรฉันหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยทำความดีมาตลอดฉันเนี่ยแบบว่า
บำเพ็ญกิริยา
เออคือจริงๆก็คือความหมายก็คือว่าตอนที่เลิกกันเนี่ยเองต่างหากที่เป็นผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต่างหากที่จะต้องกลัวว่ากรรมมันจะมาตามสนองอะไรหรือเปล่าแต่สำหรับฉันเนี่ยว่า karma คือเพื่อนรักอะไรอย่างนี้คือรู้สึกมันตลกนะครับคือในแง่ของเนื้อในแง่ของภาษารู้สึกว่ามันตลกดีแต่ก็คือเพลงก็รู้สึกเฉยๆแหละเอาจริงๆถ้าพูดถึงทำนอง
เพลงนี้ขิมรู้สึกว่าเขาพูดถึงกรณีที่เขาถูก เขาเรียกอะไรลิขสิทธิ์เพลงอะค่ะ
อืม
ถูกดึงไปหมดเลย
อ่าเรื่องนั้น
แล้วทำให้เขาต้องมาลำบากลำบนปวดหลังปวดไหล่ re-record เพราะว่ามันมีหลายท่อนเหมือนกันที่พูดเจาะจงว่า
<laughs> อืม
คุณเติบโตบนกองเงินกองทองที่ฉันสร้างอะคุณได้เงินจากสิ่งที่ฉันสร้างโดยที่ไม่ได้แยแสเลยว่าฉันรู้สึกยังไง
อืมอืม อ่า
หรือแบบแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้แค้นไม่ได้แบบบาดเลือดเหมือน Reputation นะคะมันมีความ
อืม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 
สาแก่ใจหน่อยๆด้วยในเซนส์ขิมคือรู้สึกว่า
อ่า
ตอนนี้ฉันยังอยู่นี่อ่ะฉันประสบความสำเร็จฉัน
อืม
re-record อัลบั้มใหม่ได้ฉันยัง
ส่วนคุณนี่ดราม่าเยอะมากช่วงนี้
แล้วคุณก็ยังลำบากลำบนถูก
อืม
มีข่าวคราวไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
แล้วมันเป็น sense แบบนี้ทั้งเพลงเลยนะจนกันแล้วแต่แบบคือมันพอมันไม่ได้กดมันก็จะมีความเนี่ย Karma คือแมว Karma คือ my boyfriend Karma คือสายลมที่
อืม อ่า พัดเรา
อยู่กับเรา
ฉันสบายมากเลยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าท้ายที่สุดมันจะมีท่อนหนึ่งที่เป็นเหมือนถ้าเป็นหนังคือองค์สามอะไคลแม็กซ์ที่บอกว่า
อืมอืม
Cause Karma is the thunder แล้วก็จะตามล่าคุณเหมือนนักล่าฆ่าหัว
อืม อืม
โหคือก็ เอาเรื่องอยู่อะ
อ่าครับผม
นั่นเนี่ยมันมี sense การเย้ยคนที่ขโมยลิขสิทธิ์เพลงของเธอไปประมาณนึงอ่ะ
อ่าครับผม ถ้างั้นก็รวมๆกันขอเป็น A แล้วกันได้ไหมนะครับเพลงถัดมาก็คือเพลง
ได้
Sweet Nothing เพลงนี้ขิมให้
ให้ A
ส่วนพี่ให้ C นะครับก็คือตอนซ้อมเนี่ยก็เฮ้ยทำไมคะแนนต่างกันจังก็แบบไปฟังอีกรอบนึงแต่ว่า
อืม
ก็ไม่ชอบจริงๆอะสำหรับพี่พี่ก็คงให้
ไม่ได้ใช่ไหมอืม
C คือรู้สึกว่าอย่างที่บอกก่อนนะเนี่ยสำหรับพี่มันมีเซนส์เพลงขี้เกียจนิดนึงก็เลยไม่ได้ชอบมากทำไมขิมถึงชอบครับ
อืมอืม อันเนี้ยเป็นเพลงรักที่รักยิ่งกว่า อัลบั้ม Lover ทั้งอัลบั้มอีกนะคะสำหรับขิมคือ
อืม ยังไงครับ
ไออัลบั้มนั้นน่ะเหมือนประกาศว่าอ๋อเป็นเพลงสำหรับคนที่มีความรัก even แบบเพลง Single Lover ที่ก็แบบอย่างโฆษณาคุยกันว่าเนี่ยเป็นเพลงที่ใช้สำหรับเปิดในงานแต่งเลย
อืม
ขิมฟังแล้วก็เออมันก็คงจริงแหละแต่ว่าก็ได้อยู่นึกออกไหมคะแต่พอฟังเพลงเนี้ย เนี่ยแม่งคือขั้นกว่า
อ่ายังไงครับ
คนน่ะชอบไปแซวกันว่าเทเลอร์เนี่ยเขียนเพลงอกหักเก่งแต่เขาไม่ค่อยพูดกันนะว่าเวลาเธอมีความรักอ่ะเธอเขียนเพลงรักได้งดงามมากๆพี่พานุนึกออก
อืม อืมซึ่งก็คือเพลงนี้
ใช่เช่นมันมีคำมันคล้ายๆคำว่าอะไร someone feels like home to you อะ
อ่าก็คือคุณคือบ้านของฉันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เนี่ยมันคือสิ่งนี้คือ มันพูดคือมันให้ภาพว่าโลกข้างนอกอะจลาจลดุเดือดแค่ไหนเราถูกเรียกร้องให้ทำงานหนักถูกเรียกร้องให้เป็นหัวเรือของอุตสาหกรรมดนตรีใช่ไหมคะแต่ว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
ทุกครั้งที่เหนื่อยอะ
กลับมาบ้าน
แค่กลับมาบ้านเพื่อพบเธอก็โอเคแล้ว
อืมซึ่งเธอในที่นี้ก็คือ
โจอาวิลแฟนเขา
อืมคนปัจจุบัน
มีความแบบมันมีท่อนที่บอกว่าโลกข้างนอกอะทั้ง push ทั้ง pull ทั้งถกเถียงทั้งทะเลาะกัน
อืมอืม
แล้วหันกลับมาเจอเธอยืนทำเพลงทำอาหารอยู่ในห้องครัว
อืม
มันคือความมันเป็น safe zone นะพี่พนุ
เป็นบ้านนะเนาะใช่เป็นบ้าน
เออ แบบ มันเป็น element เล็กๆน้อยๆของชีวิตคู่ค่ะเรามันไม่ได้ให้ภาพว่าอ๋อเป็นต้องเป็น big event เป็นงานใหญ่แต่เนี้ย
วือหวาหรือแบบว่าแบบเออ
คือสิ่งเล็กๆแล้ว คือมัน แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่เทเลอร์เขาซื่อตรงกับตัวเองมากในแง่ที่ว่าเฮ้ยจริงๆการใช้ชีวิตอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มันยากมากนะเหมือน
อืมอืมอืม
เขาบอกว่า industry มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆถูกคุณต้องไปอยู่ใน
อืมอืม
TikTok คุณต้อง adapt ทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างมาก แล้วก็ทำลายจิตวิญญาณด้วย soul deconstruction อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ตอนนี้เขารู้สึกว่าโอเคเขาถูกเรียกร้องจากการงานแหละแต่เมื่อเขามีคนรักขนาดนี้
มีบ้าน
มันไม่เป็นไรอะไรเงี้ยมันเลยแล้วยิ่งแบบ sound อะ
อืม
sound และมันไล่มันนำไปด้วยเปียโนไม่กี่คอร์ดถูกไหมคะ
อืมอืม
แล้วยิ่งหลังๆอะมันมีเสียงแบบเครื่องเป่าที่เขาใช้ในงานแต่งอะเรารู้สึกแบบ
อ่า
เออว่าเป็นเพลงรักที่แม่งโคตรรักเลยอะเออเลยชอบ
เออเออเออแหม ฟังแล้ว convince ก็ให้ A ละกันนะครับนะจริงๆเนี่ยมันเพลงของอัลบั้มใหม่เนี่ยมันหมดแค่นี้แล้วแต่ว่ายังเหลืออีก2เพลงเนี่ยมันมาจากไหนครับ
อ่า อืม มันมาจากอัลบั้ม 3 AM
นะครับซึ่งเป็นอัลบั้มเสริม
แล้ว โกรธมากตรงที่พออัลบั้มเต็มปล่อยปุ๊บขิมซื้อเลยซื้อเต็มบั้มอีกประมาณ3
อือฮึ
ชั่วโมงปล่อย
<laughs> CIM
<laughs> แบบทำไมมึงไม่พูดให้เร็วกว่านี้กูให้เลือกให้ถูก
ใช่นะครับก็เลยหยิบมา2เพลงนะครับเพลงแรกก็คือ
อ่า
Would Have Could Have Should Have
อ่าให้บี
เพลงนี้ให้ B ให้
ให้บี
B นะครับกลางๆเนาะไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับมันมาก
แต่ว่าเป็นเพลงที่น่าสนใจสำหรับขิมนะ
อือฮึ
คือ อัลบั้ม Re-Record เนี่ยเทเลอร์จะ เอาเพลงเก่าที่เธอเขียนเมื่อสมัยยังเด็กกว่านี้มาร้องด้วยวุฒิภาวะคนโตเนาะ
อือฮึ อืมอืม
แต่เพลงเนี้ยมันคือวุฒิภาวะแบบคนโตร้องด้วย เธอในตอนนี้แต่ว่าเนื้อเพลงอะเล่าไปถึงยุคที่ตัวเองอายุ19ที่เธอรู้สึกว่าเสียดาย
อืม
regret ชีวิตที่
อืม
ไปเดทกับผู้ชายที่โตกว่า
อืม
ก็ไม่รู้เป็นใครแต่ว่าคนก็มีคนเดาๆแต่เราแค่รู้สึกว่าไอ้
อืม
feel regret ชีวิต ของคนนี่มันเกิดขึ้นในแม้ว่าในช่วงที่เราโตมากๆแล้วก็มีนะ
อืมอืมอืม
คือคุณต้องโตประมาณหนึ่งไหมนะถึงจะรู้สึกว่าเออ regret บางอย่าง
ใช่ใช่ใช่อืม
เออแล้วก็ มีความแบบ give me back my girlhood
อืม
มัน bitter มันขมจังเลยวะชีวิตไอ้คำเนี้ยเออ
อืมอืม นะครับแต่ก็เป็น B ไปแล้วกันนะครับแล้วก็เพลงสุดท้ายก็คือเพลง
เป็น B เป็น B
The Great War
ให้ tier S ไปเลยค่ะแบบไม่ลังเล
นะครับ ให้ S เหมือนกันให้ S เหมือนกันก็คือในแทบทุกอัลบั้มของเทเลอร์เนี่ยมันจะมีเพลงที่แบบเหมือนจะการเมืองก็ไม่การเมืองแต่ว่าจะพูดถึงอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีเพลงที่พูดถึงเคนเนดีเนาะแล้วก็เพลงที่พูดถึงแบบ
เออ
nationalism หรือว่าเพลงที่เหมือนจะพูดถึงการเมืองแหละแต่จริงๆแล้วเธอเอาการเมืองเนี่ยมาตีความในภาษาของตัวเองก็เป็นเพลงรักไป The Great War เนี่ยส่วนใหญ่คนจะใช้ในแทนเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับแต่ว่าเพลงนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสงครามเลยเนาะมันเป็นเกี่ยวกับเหมือนเป็นสงครามกับคนรักอะไรแบบนี้มากกว่าแต่มันน่าสนใจนะครับแล้วก็ทำนองมันเป็นเพลงคือพี่อาจจะชอบเพลงที่โทนมันต่ำๆนิดนึงแล้วก็รู้สึกแบบดึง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 นิดนึงแล้วก็ทำนองเนี่ยมันติดหูนะครับแล้วก็เนื้ออะไรมันก็รู้สึกน่าสนใจก็เลยให้
เออเนี่ยคล้ายๆกัน
S ไปได้เลย
เพลงนี้ได้คุณอารอนเดรสเนอร์มาช่วยโปรดิวเซอร์แล้วก็ร่วมเขียนเพลงนะคะ
อือฮึ
คือคุณอารอนเนี่ยช่วยเทเลอร์ produce ตั้งแต่ Folklore กับ Evermore แล้วเรารู้สึกว่าเป็นคู่
อือฮึ
combine ที่ทรงพลังมากๆแล้วก็เลยรู้สึกว่าพอเขามา
อืมอืมอืม
produce เพลงนี้ด้วยก็เลยตื่นเต้น แล้วมันดีจริงๆ
อืม
คือ มันใช้ element ของสงครามเพื่อมาเล่า
เล่าเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
เออเช่น เวลาคุณฟังคุณจะรู้สึกว่าตัวละครแม่งอยู่ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ผิดเลยยุคนั้นน่ะเช่นแบบ พูดถึงการส่งจดหมายพูดถึงการให้คำสัญญาระหว่างคนรักแต่ใช้คำว่า
อืม
treaty ที่เป็นเขาเรียกอะไรสนธิสัญญาใช่ไหมคะเออแบบนั้น
อืมอืม ใช่ใช่ทริตี้อือฮึ
หรือคำว่าห้องใต้ดินซึ่ง
มันก็นึกถึงแบบการหลบระเบิดการหลบภัยอะไรอย่างนี้
หรือคำว่า haze ที่เราก็รู้กันนะเนาะว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะเป็นช่วงที่มีการ
อืมอืม มัน ใช่ผิดยาเคมีก๊าซพิษอะไรเยอะมากนะครับ
ผลิตก๊าซพิษ ที่สำคัญที่สุดที่น่ารักมากๆคือแบบ ใช้คำว่าดอกป๊อปปี้ อันนี้คือชัดมากเนาะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของสงคราม
อืม
World War One
อืมอืมอืม
เพื่อจะบอกว่า ชีวิตคู่ของมึงกับกูก็ประมาณนี้แหละ
มัน มันก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าจริงๆมันเป็นเพลงที่น่ารักนะครับไม่ได้การเมืองอะไรขนาดนั้นเลย
เออ ใช่แล้วชอบที่ พอผ่าน ท่อนไปเข้าสู่ท่อนหลังๆอ่ะมันมี sense ของการใช้เสียงกลอง
อืม
ซึ่งเป็นกลองรบแต่ขิมเข้ามันเหมือนกลองที่เวลาทหารเดินเดินขบวนนะคะ
อ่ากองตึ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 งกองมาร์ช
ใช่ใช่เรารู้สึกเนี่ยมันเลือกใช้ element บางอย่างเพื่อเล่าเรื่องได้ครบทั้งองค์ประกอบทั้งดนตรีทั้งเนื้อเพลงอะไรเงี้ยเลยชอบมาก
อืม ใช่ครับ ก็เป็น tier S ไปเลยละกันนะครั
ๆเอาไปเลย S S S เลย
บ นะครับก็เป็น 13 เพลงจากอัลบั้มล่าสุดของ Taylor Swift ถ้าปีหน้านางออกอัลบั้มมาอีกก็คงต้องเชิญขิมมาอีกนะครับก็ถ้าเกิดสนใจยังไงก็อยากจะรู้จากการจัด
ครับ
tier list ของสิ่งอื่นๆใน Pop Culture หรือสนใจอะไรที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังกันมาตอนนี้ขอบคุณขิมมากเลยครับที่มาช่วยงาน
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ